สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับ สวัสดียาวันวันนี้นะครับน้องมีนะครับรุ่นรวยแสนล้านมาอัปเดตนะครับ แล้วก็จะมาเปิดรุ่นที่เหลือกับลังลังรุ่นด้วยนะครับนะลังรุ่นที่เหลือเหลือประมาณ แปดเก้า รุ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตแล้วมาเปิดให้ชมกันพร้อมกันพี่นะ แล้วมาอัปเดตรายการที่ยังมีอยู่นะครับ สามารถนะครับเลือกชมได้นะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ และเบอร์โทรได้เลยครับนะพระรุ่นนี้ถือว่าเป็นยอดนิยมและคมมากๆนะครับเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งเลยพี่นะ ขออนุญาตแกะครับรุ่นที่เหลืออยู่ประมาณ แปดเก้ารุ่นนะครับ เหลืออยู่ประมาณ แปดเก้า รุ่นนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ชมใน อี พี นี้เลยแล้วกันนะครับ นี่ฮะ องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งเป็นเนื้อชุบเงินคุยพื้นลงยาแดงเลขโค้ดเบอร์สี่สิบห้า โอ้โห อย่างนั้นเนื้อเงิน นะครับ รายการนี้อย่างนั้นเนื้อเงินครับพี่ นี่ฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะ โอ้โห รายการนี้อย่างนั้นเนื้อเงินครับ นี่ฮะพี่ โอ้โห ถือว่า ถือว่าสวยกันเลยทีเดียวนะฮะ ถือว่าสวยกันเลย เลขค้นเบอร์สี่สิบห้านะครับนะ โห อย่างนั้นเนื้อเงินเลยครับพี่ชาย นี่ฮะ รายการที่หนึ่งนะครับนะ บอกเลยว่าเป็นรุ่นนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะ ที่สวยมากนะครับ และคมนะครับนะ คมจริงๆครับสำหรับรุ่นนี้พี่นะฮะ เหรียญรวยแสนล้านนะครับนี่ โอ้โห สวยเลยครับนะ รายการนี้นะครับนะ เปิดไปพี่น้องอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะฮะ สามร้อยห้าสิบบาทพี่รายการที่หนึ่งนะครับ ต่อมาฮะ รายการที่สองครับ นี่ฮะ รายการที่สองนะครับ แป๊บนึงสักครู่นะ รายการที่สองเป็นเนื้อชุบทอง คุยพื้นลงยาน้ำเงิน โอ้โห รายการนี้ก็จวดนะฮะ รายการนี้ก็สวยนะครับนะ มาดูเลขโค้ดนัมเบอร์กันสักหน่อยพี่ชาย รายการนี้นะครับ โอ้โห เลขโค้ดนัมเบอร์สามสิบห้านะครับ เนี่ย รายการนี้กันไหลทองครับ รายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอพี่นะครับ รายการที่สองเอาไปสามร้อยบาทพอพี่นะครับต่อมาฮะ รายการที่สามครับ รายการที่สามเป็นเนื้อชุบเงิน คุยพื้นลงยาชมพูฮะ โอ้โห อย่างนี้อย่างเนื้อเงิน โอ้โห สวยจัดแต่ละเหรียญนะพี่นะครับ นี่รายการที่สามนะฮะ โอ้โห อย่างเนื้อเงิน เลขโค้ดเบอร์สองหนึ่งด้วยฝั่งพลอยด้วยนะครับ ฝั่งพลอยฝั่งเพชรด้วย นี่ฮะ รายการที่สามนะครับ รายการที่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่ รายการที่สาม สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ โอ้โห ลงยาชมพูนะฮะ ต่อมาฮะ รายการที่สี่ครับ รายการที่สี่โอ้โหมาเป็นเลี่ยมกรอบ ว้าว รายการที่สี่นะครับ รายการนี้เนื้อมหาชนวนนะฮะลุงนะครับนะต่อโค้ดนามาพัทะเลี่ยมกรอบแช่น้ำมันเสือในน้ำมันว่านนะครับเลขโค้ดเบอร์หกสิบห้าเดี๋ยวผมแกะให้ดู โอ้ยสวยจริงๆ โอ้โห องค์นี้ลุงๆเลยพี่นะโพนี่เหมือนลุงเลยครับนะเขาย่อเป็นโพนี่นะฮะ โหนี่ผมส่องให้ดูพี่ นี่ส่องผ่านน้ำมันเลยพี่นี่ฮะ โอ้โห สวยจริงๆครับสวยจริงๆครับพี่เลขโค้ดเบอร์หกห้านี่ครับสวยจริงๆนี่ฮะรายการนี้เอาไปพี่ห้าร้อยบาท นี่ฮะห้าร้อยบาทสวยๆเลยพี่ นะครับรายการที่สี่นะครับต่อมารายการที่ห้าครับโอ้โห รายการที่ห้าเอาล่วงอย่างเงี้ย รายการที่ห้าเปิดมาฮะโอ้โหรายการนี้ โอ้โห รายการที่ห้าครับรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับเลขค้นเบอร์สองห้าเฮ้ย ถุงเงินถุง ถุงเงิน ชุบน้ำทองคำโอ้โห รายการนี้ชุบน้ำทองคำพี่ถุงเงินนะฮะ โอ้โห เลขโค้ดเบอร์สองห้าสวยจัดเลยพี่ นะครับรายการนี้สวยจัดเลยฮะ นี่ฮะโอ้โห สวยจัดพี่รายการนี้สวยจัด นะครับรายการนี้นะครับผมขอที่ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับขอสี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่ นะครับรายการนี้ด้วยนี่ฮะ นี่ฮะรายการนี้ชุบหน้ากากหน้ากากชุบน้ำทองคำนะครับรายการที่ห้าเลยพี่ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ แบบไม่มีชุบน้ำทองคำก็มีพี่เปิดสี่ร้อยนะครับ แค่หน้าเพ้นท์มีเพ้นท์อันเดียวก็สามสี่ร้อยเลยพี่เอาจริงบอกเลยผมไม่โกหกนะครับ เชื่อผมได้เลยถ้าพี่เอาองค์เพ้นท์องค์เดียวเนี่ยโอ้โหสี่ห้าร้อยนะครับ ต่อมาฮะรายการที่หกครับโอ้โห แต่ละองค์ แต่ละองค์เด็ดๆทั้งนั้นเลยพี่ อี พี นี้ นี่ฮะรายการที่หกครับพี่โอ้โหเพ้น นี่เลขโค้ดเบอร์สามสิบสองฮะ เพ้นหน้าหลังครับนี่ นี่ฮะรายการนี้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาท นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทพี่นะรายการที่หกนะครับ นี่ฮะสวยๆเลยพี่เลขโค้ดเบอร์สามสิบสองนะฮะ นี่ฮะ นะห้าร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับ ปกติเปิดเป็นพันนะพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่เจ็ดครับ รายการที่เจ็ดนะฮะเนื้อชุบ อะไร โอ้โหรายการที่เจ็ด เนื้อมหาชนวนโบราณลงยาแดงถุงเงินชุบทองคำฮะ นี่ฮะถุงเงินชุบน้ำทองคำฮะ เลขคนเบอร์หมายเลขสี่ครับโอ้โหลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่ นะฮะลงยาแดงแรงฤทธิ์พี่รายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ นะครับรายการที่เจ็ดเอาไปสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับสวยๆเลย นะครับต่อมารายการที่แปดครับนะรุ่นสุดท้ายแล้ว รายการที่แปดโอ้โหเปิดมาเป็นนกเป็นเลี่ยมอย่างเงี้ยฮะ โอ้โหรายการที่แปดโหดจัด รายการที่แปดโหดจัดพี่ โอ้โห รายการนี้เป็นตะกั่วอัวตอกโคตชาลิติฝังแผ่นตะกรุดสามกษัตริย์เงินทองนาคครับ เลี่ยมกรอบพี่โอ้โห เลขโค้ดเบอร์หมายเลขหกสิบเก้านะครับนะฝังตะกรุดทองเงินนาคเนี่ยฮะโอ้โห รายการนี้เอาไปฮะห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะครับรายการที่แปดนะครับ สวยๆเลยต่อมารายการที่เก้าครับ รายการที่เก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะฮะมวลสารเกล็ดก็ดี นี่ฮะ คลาสสิกความคลาสสิกพี่ เลขคนเบอร์หกสิบสามนะครับโอ้โห ความคลาสสิกพี่รายการนี้เอาไปพี่ชายนะครับนะขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพี่นะครับรายการคลาสสิกพี่รายการที่เก้านะฮะ ต่อมาครับพี่ชายฮะรายการที่สิบนะครับนี่ฮะรายการที่สิบขอนำเสนอองค์นี้เลยครับพี่รายการนี้เนื้อนวะโลหะครับโอ้โห เลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดเนื้อนวะโลหะนะผิวออกม่วงๆนะฮะ สวยๆเลยพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งแปดด้วยลงยาส้มนะครับโอ้โหนะถือว่าสวยเลยนะครับสวยคมมาเลยทีเดียวพี่รายการนี้เนื้อนวะนะครับน้องขอที่สี่ร้อยบาทพอฮะ น้องขอที่สี่ร้อยบาทพอพี่นะครับสวยๆเลยพี่เนื้อนวะนะครับรายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดนะครับพี่ชาย รายการที่สิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับนะถุงเงินถุงทองชุบน้ำทองคำนะครับเลขโค้ดเบอร์สี่สิบสามนะครับเลขโค้ดเบอร์สี่สิบสามนะครับรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะรายการที่สิบเอ็ดครับ ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับเลขโค้ดเบอร์ยี่สิบแปดนะครับเนื้อกระไหลเงินเลขโค้ดเบอร์ยี่สิบแปดนะครับรายการนี้นะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทนะครับขอแบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่สิบสอง ต่อมารายการที่สามครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับนะต่อโค้ดถุงเงินก้อนเงินก้อนทองนะครับนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวเว้ยเนื้อสตะนะครับโทษทีพี่เนื้อสตะซาตินนะครับ รายการนี้เพ้นเสมือนจริงครับขอแค่สี่ร้อยบาทพอพี่ นะครับขอแค่สี่ร้อยบาทพอพี่นะฮะรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมาครับผมรายการที่สิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเจาะห่วงนะครับและอุดมวลสารตรงสังคติต่อโค้ดรวมนะครับและด้านหลังเป็น ถุงเงินถุงทองเป็นสามกษัตริย์เงินทองนาคครับนะเลขโค้ดเบอร์หกสิบแปดนะครับโอ้โหขาดเลขหนึ่งมาตัวนึงนะรวยเลยนะฮะรวยทางเดียวเลยนะครับนะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์หกแปดนะครับผิวหลังๆสวยๆก็เลยทีเดียวพี่รายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมาครับพี่ชายต่อมารายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้าครับขอนำเสนอเป็นแบ็คโรเดียมลายทองขัดเงาครับโอ้โห พี่ดูฮะ โอ้โห เลขโค้ดเบอร์หกห้าสิบหกนะพี่ดูความเงาสะท้อนกันสะท้อนกับกล้องอ่ะพี่คิดดูฮะนี่ฮะ รายการนี้ขอแค่สี่ร้อยบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่สิบห้านะครับต่อมาครับรายการที่หกครับเนื้อกระไหลเงินทองนะครับคุยพื้นลงยาธงชาติเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวฮะนี่ฮะรายการนี้น้องขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอครับรายการที่สิบหกนะครับต่อมารายการที่เจ็ดครับเป็นเนื้อสามกษัตริย์เงินทองนาคมาครบเลยนะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้านะครับโอ้โห นี่ฮะรายการนี้ครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับนะสี่ร้อยบาทพอพี่ชายนะครับสามกษัตริย์นะครับต่อมาครับรายการถัดไปครับรายการนี้เป็นเนื้อตัดชิดไม่ใช่งานหน้ากากนะครับเป็นรายการตัดชิดนะครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้านะครับรายการนี้เสมือนเหรียญเลยแต่แค่เป็นรูปทรงอ่าเป็นองค์พระนะครับรายการนี้พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้เลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายนะครับรายการที่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับเป็นรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับรายการนี้นะครับโอ้โหนะเป็นเนื้อกระไหลเงินนะครับนะเลขโค้ดเบอร์สองหกนะครับรวมกันได้แปดนะครับรายการนี้เนื้อกระไหลเงินฝังพลอยฝังเพชรลงยาธงชาติเต็มสูบนะฮะอีกอย่างเนื้อเงินเลยเดียวพี่รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สิบเก้านะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบครับรายการนี้เป็นเนื้อสัตตะนะครับหน้าหลังเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยกันทีเดียวนะครับนะข้างหลังเป็นสามกษัตริย์นะครับนี่ฮะตรงองค์ถุงเงินถุงทองเป็นสามกษัตริย์พี่เลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยนะครับนะอุดอุดอ่ามวลสารตรงสังคติพี่รายการนี้เอาไปเบาๆพอพี่นะครับรายการนี้น้องแบ่งปันพี่น้องที่ สามร้อยนะฮะสามร้อยห้าสิบบาทพอพี่เลขแปดเลขรวยครับรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบเอ็ดครับเนื้ออัปปะกาซาตินลงยาไล่สีลงยาจีวรนะครับเลขโค้ดเบอร์สี่สามครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอพี่ชายรายการนี้สามร้อยบาทพอครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบสองครับ รายการยี่สิบสองครับเป็นเนื้อสัตตะเหมือนกันครับเลขโค้ดเบอร์สองหกลงเป็นที่แปดครับรายการนี้เป็นหน้ากากเพ้นท์นะครับรายการที่น้องขอที่สี่ร้อยบาทพอพี่นะครับรายการเพ้นท์น้องขอที่สี่ร้อยบาทพอครับนะฮะต่อมาครับรายการถัดไปครับนี่โหไม่ได้แกะซีนด้วยรายการนี้นะครับนี่รายการที่ยี่สิบสามนะครับโอ้โหอย่างนั้นเนื้อเงิน รายการนี้เนื้อชุ่มเงินครับเลขโค้ดเบอร์หกศูนย์ครับเลขโค้ดเบอร์หกศูนย์พี่รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทครับรวยแสนล้านครับนะรายการยี่สิบสามนะครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบสี่ครับโอ้โหรายการนี้นวะพี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้านวะม่วงๆเลยนะครับลงยาส้มสวยๆเลยพี่รายการนี้ขอแค่สี่ร้อยบาทพอพี่นวะผิวม่วงๆอย่างนี้เลยนะครับขอสี่ร้อยบาทนะครับรายการที่ ยี่สิบสี่ครับ ต่อมายี่สิบห้านะครับรายการยี่สิบห้าครับเป็นกะลาตาเดียวนะครับแกะเสมือนจริงติดจีวรหลวงปู่นะครับจัดสร้างเพียงแค่ร้อยองค์เท่านั้นพี่นี่ฮะ นี่ฮะเลขคนเบอร์ห้าสิบแปดนะครับติดจีวรหลวงปู่ฮะ นี่ฮะโอ้โหจะสร้างแค่น้อยพี่นะกะลาตาเดียวครับรายการนี้แบ่งปันพี่น้องที่สามร้อยห้าสิบบาทพอนะครับน้องขอที่สามร้อยห้าสิบบาทพอพี่ไงรายการที่ยี่สิบห้าครับ ต่อมาการยี่สิบหกครับขออนุญาตตัดก่อนนะครับรายการที่ยี่สิบหกครับโอ้โห อย่างสวยเลขโค้ดเบอร์สิบเก้านี่ครับเนื้อกระไหลทองลงยาแดงลงยาจีวรฝัง ฝังอะไรเอ่ยฝังเพชรครับนี่ฮะจัดสร้างสามสิบเหรียญโอ้โห รายการนี้อภิชัยเบาๆครับนะสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นฮะรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นฮะนี่ฮะรายการที่ยี่สิบหกนะครับต่อมารายการยี่สิบเจ็ดครับรายการนี้เป็น สาม เค ครับเลขคนเบอร์หนึ่งห้าเป็นแบ็คโรเดียมลายนาคทองครับรายการนี้เอาไปสี่ร้อยพี่นะฮะรายการนี้เอาไปสี่ร้อยเลี่ยมพร้อมใช้กันแล้วนะครับรายการยี่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบแปด รายการยี่สิบแปดครับรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียม สาม เค นะครับนะเลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดพี่รายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทนะครับขอที่สี่ร้อยบาทนะครับนะองค์ไหนสี่ร้อยองค์ไหนสามร้อยห้าสิบพี่มาเลยนะครับนะมาเลยนะสามองค์ หนึ่งพัน บาทพอนะครับ ต่อมาครับรายการที่ยี่สิบเก้าครับรายการยี่สิบเก้าครับรายการนี้เลขคนเบอร์ห้าสิบสี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อ นี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อนวะเนี่ยฮะ เอ้ยไม่ใช่ละรายการนี้เป็น เนื้อทองแดงลมดำเลขค้นเบอร์ห้าสิบสี่หน้าล็อกเก็ตฉากงาขาวนี่ครับฉากงาช้างครับเอ้ยฉากงาขาวครับเลขค้นเบอร์ห้าสิบสี่พี่รายการนี้เอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทพอพี่รายการที่ยี่สิบเก้านะครับต่อมาฮะรายการที่สามสิบครับรายการที่สามสิบนะฮะด้านหลังชุบน้ำทองคำแท้นะครับเลขค้นเบอร์สองเจ็ดนะครับเนื้ออัลปาก้ารายการนี้ชุบน้ำทองคำครับโอ้โห นะครับบอกเลยว่าทีเด็ดอีกแล้วฮะรายการนี้ทีเด็ดอีกแล้วฮะนี่ฮะ นี่ครับชุบน้ำทองคำนะครับนี่ฮะโอ้โห นะบอกเลยสวยๆกันเลยพี่นะรายการนี้ รายการที่สามสิบนะครับสี่ร้อยนะครับขอที่สี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะรายการที่สามสิบเอ็ดครับรายการที่สามสิบเอ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์พี่นะฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยฮะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขแปดเลขรวยพี่รายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาครับนะรายการที่สามสิบสองครับรายการที่สามสิบสองครับนี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าชาตินเลขโค้ดเบอร์สามสิบห้ารวมมันจะแปดเลขรวยฮะรายการนี้เอาไปสามร้อยนะฮะรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทครับต่อมารายการนี้เป็นนะแบ็คโรเดียม สองเค ครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดนะครับแบ็คลายทองครับรายการนี้เอาไปพี่น้องสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้เอาไปพี่น้องสามร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่สามสิบสามครับ ต่อมาครับรายการที่สามสิบสี่ครับ รายการที่สามสิบสี่รายการนี้เนื้อสำริดนะฮะนี่สำริดลุงเกตกระดี่เลขโค้ดเบอร์เก้าสิบสาม นี่ฮะรายการนี้เอาไปสามร้อยพอพี่ชายนะครับสามร้อยพอพี่ชายครับ ต่อมารายการที่สามสิบห้าครับรายการที่สามสิบห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อชุบทองเลขโค้ดเบอร์หนึ่งเจ็ดครับรายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอพี่นะครับรายการที่นะฮะรายการนี้รายการที่สามสิบหกไอ้สามสิบหกไม่พี่เป็นไง สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สี่ สามห้า สามสิบห้าครับนะต่อมาฮะรายการที่สามสิบหกรายการสุดท้ายรายการที่สามสิบหกครับรายการนี้เป็นเนื้อฐานชนวนเลขโค้ดเบอร์หมายเลขห้าเป็นเนื้อหมายชนวนมันม่วงเจาะห่วงใส่ห่วงต่อโค้ดพุทธคุณฝังพลอยสารสังคติลงยาจีวรครับนี่รายการนี้เอาไปพี่สามร้อยบาทพี่รายการที่สามสิบ หกนะฮะ นะฮะสามสิบหกนะครับวันนี้มีทั้งหมดสามสิบหกรายการชอบใจกันไหนก็ทักมาได้เลยนะพี่นะฮะที่ดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยครับสำหรับนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับ